สวัสดีครับ กระผมนายชวลิต ลีนาบัว นักศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาดนตรีไทยศึกษา วิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้กระผมจะมานำเสนอผลงานการประพันธ์เพลง หวนคำนึงสามชั้น หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ผลงานการประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้น เป็นผลงานการประพันธ์ที่จัดทำขึ้นในรายวิชาประพันธ์เพลงไทย ปีการศึกษา 2564 โดยนักศึกษาชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เพลงหวนคำนึงสามชั้น มีสองท่อน เป็นเพลงที่ใช้บันไดเสียงเพียงอบน ใช้วิธีการประพันธ์แบบอัตโนมัติ ในท่อนที่ 1 มีลักษณะพิเศษคือ การบรรเลงลูกขัดที่ใช้จังหวะยก ในท่อนที่ 2 มีการบรรเลงเดี่ยวแต่ละเครื่องมือ เพื่อเป็นการแสดงทักษะกลเม็ดและฝีมือของผู้บรรเลง บทร้องเพลงหวนคำนึงสามชั้น เป็นการประพันธ์ขึ้นมาใหม่ โดยผู้ประพันธ์มีแรงบันดาลใจในการประพันธ์ ได้กล่าวถึงการหวนคำนึงถึงคนรัก โดยเนื้อร้องพรรณนาถึงผู้หญิงอันเป็นที่รัก และเฝ้ารอในวันที่หวนกลับมาพบกัน จึงเป็นที่มาของชื่อเพลงหวนคำนึง นอกจากนั้นผู้ประพันธ์ได้ใช้การผูกกลอน ซึ่งเป็นการดำเนินทำนองจากเสียงต่ำสลับมาเสียงสูง ทำให้มีทำนองที่น่าสนใจ น่าจดจำ เป็นเหมือนวรรคจำของบทเพลงหวนคำนึงสามชั้น จุดประสงค์ เพื่อประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้น เพื่อนำเสนอผลงานการประพันธ์โดยใช้ระบบออนไลน์ วิธีการดำเนินการ 1. ศึกษาวรรณกรรมและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 2. ศึกษาและวางแผนการจัดทำโครงสร้างของบทเพลง ประเภทของเพลง อัตราจังหวะ บันไดเสียง และบทร้อง 3. ได้แบ่งหน้าที่ในการบรรจุบทร้อง และประพันธ์ทำนองเพลงหวนคำนึง ตามแนวคิดที่ได้จัดตั้งไว้ โดยมอบหมายให้นายวัฒนธรรม บุญศรีมา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 เป็นผู้ประพันธ์บทร้องเพลงหวนคำนึง บทร้องเพลงหวนคำนึงสามชั้น วันใดมิได้พบประสบพักตร์ ราวหัวอกจะหักเสียให้ได้ คิดคำนึงถึงเจ้าเฝ้าอาลัย ในหทัยร้อนรุ่มกลุ้มอุรา ฝากลมเป็นสื่อให้ช่วยส่ง ถึงอนงค์ดังใจปรารถนา เนื้อนวลสงวนไว้นะกานดา อีกไม่กี่เพลาจะมาพบ 4. เริ่มประพันธ์ทำนองเพลงหวนคำนึงสามชั้น โดยมีโน้ตดังนี้ 5. ตกแต่งทำนองโดยใช้แนวคิดการสอดทำนองวงเครื่องสายไทย ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรพงษ์ บ้านไกรทอง 6. ทดสอบ บันทึกเสียง และรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองที่ประพันธ์จากอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ 7. ปรับปรุงแก้ไขบทร้อง และทำนองเพลงให้มีความสมบูรณ์ และถ่ายทอดให้กับผู้บรรเลง 8. ตัดต่อเสียงให้กลมกลืนในแต่ละเครื่อง 9. เผยแพร่บทเพลงหวนคำนึงสามชั้นผ่านระบบออนไลน์ การสรุปผล ผลงานการประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้น เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้ประพันธ์เพลง ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการทดลองการประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดสุนทรียะในการฟังดนตรี เกิดความสำเริงและความเข้าถึงบทเพลง และนำไปสู่การถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจ หรือนักดนตรีเพื่อแสดงความสามารถและศักยภาพของตนเองได้ การอภิปรายผล การประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้นในครั้งนี้ เป็นการประพันธ์เพลงที่มีลูกล้อลูกขัดที่แตกต่างจากเพลงที่มีลูกล้อลูกขัดในเพลงอื่นๆ เช่น ในท่อนที่สองก่อนที่จะเป็นการเดี่ยวแต่ละเครื่องมือ จะดำเนินทำนองแบบโอดพัน ซึ่งตัวท้ายโยนเป็นเสียงโด แต่ในตัวโยนเป็นเสียงมี หรือเรียกว่าการโยนแบบเคลื่อนเสียง ทำให้บทเพลงมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของทำนองเพลงและบทร้อง ดังนั้นการประพันธ์เพลงหวนคำนึงสามชั้นในครั้งนี้ เป็นบทเพลงแรกที่ผู้ประพันธ์ได้ทดลอง คิดวิเคราะห์ และได้เผยแพร่สู่สาธารณชน จุดเด่นของเพลงหวนคำนึงสามชั้น จุดเด่นประการแรกนะครับ ผู้ประพันธ์ได้สร้างสรรค์การผูกกลอน ซึ่งเป็นการดำเนินทำนองจากเสียงต่ำสลับมาเสียงสูง ทำให้ทำนองมีความน่าสนใจ น่าจดจำ เป็นเหมือนวรรคจำของบทเพลงหวนคำนึงสามชั้น ดังนี้ จุดเด่นประการที่ 2 ในท่อนที่ 2 ผู้ประพันธ์ได้สร้างสรรค์การบรรเลงเดี่ยวของแต่ละเครื่องมือไว้ ได้แก่ ซอด้วง จะเข้ ขลุ่ย และซออู้ เพื่อให้เกิดอรรถรสและเกิดความน่าสนใจให้กับผู้ฟัง และผู้ฟังยังได้ชื่นชมในทักษะของผู้บรรเลงอีกด้วย สุดท้ายนี้นะครับ หากทุกท่านที่สนใจที่จะรับฟังเพลงหวนคำนึงสามชั้นแบบเต็มๆ สามารถสแกน QR Code เพื่อรับฟังเพลงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ